หลุดปากอยากแต่งงานแล้วเปิดหน้าแฟนเด็กนิคคุณาธิปเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนิคคุณาธิป ปิ่นประดับดารานักแสดงขวัญใจวัยรุ่นทั้งประเทศเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเปิดตัวเป็นแฟนกันมาพักใหญ่แล้วสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มนิคคุณาธิป ปิ่นประดับกับหวานใจรดาสาวผู้มีดีกรีนางแบบโฆษณาชื่อดังซึ่งก็มีโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นกันบ่อยครั้งล่าสุดนิคคุณาธิปได้เดินทางไปร่วมเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ก็ได้อัปเดตถึงความรักตอนนี้เจ้าตัวยอมรับว่าแฮปปี้มากคบกับแฟนคนนี้จะเข้าปีที่สามแล้วแถมยังได้พาไปแนะนำให้พี่พศรู้จักแล้วด้วยแถมยังเข้ากันได้ดีสุดๆและปัจจุบันนอกจากจะเป็นแฟนกันแล้วยังพ่วงตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวอีกด้วยถามว่าอยากแต่งไหมนิกบอกว่าก็อยากอยู่แต่เก็บเงินก่อนผมคบกับใครผมมั่นใจทุกคนเลยนะคบใครก็อยากให้เป็นคนสุดท้ายจริงๆแต่น้องเขายังเด็กอยู่ครับน้องเพิ่งจะยี่สิบสามอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับ